ครับ ผมสายชิวนะคือตกไปคุยไปอะไรอย่างเนี้ย โดนเอาเว้ยหลุดเหรอ เอาขยะนี่หว่า ขยะไหมเนี่ยนิ่งเลย เอ้ามือเก๋อ จริงเหรอมือเก๋อนี่ โอ้ย <laughs> นึกว่าขยะหมึกนะ ล้างก่อนเลย
แสมสารไม่ค่อยมีตัวเลยครับ ทำแบบนี้ได้ไง
โดนแล้วเหรออ้าวมาอีกแล้ว โอ้ย นะ
สวัสดีนะมาที
คือผมน่าจะผมไม่ค่อยได้ไลฟ์หลายวันน่ะมันเลยแบบ อุ้ยโดนแล้วเหรอ โอ้ น่าจะไซส์ดีด้วยนะเนี่ย โอ้โหลอกลั่นเลย
หมึกซาชิมิ ตกที่ไหน ไข่ดาวยังไม่มา อ่ะอ่ะ ขอไปตกด้วยครับ ฮั่นแน่ แต้มที่สามมาแล้ว
อันนี้น่าจะไซส์ใหญ่เลยแหละแป๊บนึงนะครับ
หมานเปล่า วันนี้หมึกน่าจะดี
นี่เลยครับ โดน เรียบร้อย เฮ้ย
ดีครับนะ
โดนแล้ว
เรียบร้อยหมึกกระดอง
นอนอยู่ผมว่าใช่หมึกกระดองไหมวะ
โอ้โหหนวดเดียวด้วย
จับมัน
ว่าแล้วแปลกๆใช่ไหมนะ ว่าทำไมมันหมึกกระดองไหมวะ ปึ๊บมันตามมาตอนแรกผมว่าแล้วใช่หมึกกระดองไหมผมตามน้าแล้ว
ห้าเอ็มสะพานรักสารสิน
เรียบร้อย มาแล้วหมึกกระดองตัวที่สิบครับโอ้โห ปิดฉาก หมึกกระดอง
เจ้าตัวคิว ว่าแล้วแปลกๆทำไมเป็นก้อนๆวะ
นี่
บวกหกร้อยสามสิบเก้าออกครับ
ผมว่าหมึกกระดอง
ได้กี่ตัวครับวันนี้
สิบเอ็ดตัวครับผม เห็นไหมเนี่ย
หุ้ยหมึกเยอะ
สิบเอ็ดตัวครับวันนี้ หมึกกระดองตัวหนึ่งออก
นาเที่ยงลองเททิ้งดูนะ ให้ผมเอารถคอกไปช่วยทุกกลับไหมครับ น้า